เลยยอม
ระยองอะไรนั่งเลยนั่งเลย
แรกๆกินแล้วเนี่ย
เอาหัน
พ่อพัก
เอานั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวแม่งเผาแม่งเลย ดีไหม
ทั้งตัวเราไปทั้งตัวทั้งใจ
ไปทั้งตัวแล้ว
มันไปกิน
ฮะ
ต่อมน้ำเหลืองไปหมด
โอ้โหต่อมน้ำเหลืองเป็นโรคอะไรรู้ป่ะต่อมน้ำเหลืองอะไม่แน่ หมอบอกเป็นอะไรต่อมน้ำเหลือง
ไหลเพิ่งจะเป็นจะขึ้นอาจารย์
ฮะ
มันเพิ่งจะขึ้นคัน
มา มาเอามา มาง่ายมา หลับตาพนมมือ เวสะภุสะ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 ฮะยังไงมึง คุยกันหน่อยแล้ว เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเอ้ย ไอ้หนูอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวจับนอนเคคือนะ1 2 3พึดจับเอาขามาโอ้โห ข้างนี้ก่อนไม่ได้ห่างหายไปเวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเอาลงมาอีกทีหนึ่งมามึง มีหอหักไหมเร็ว
รักแร้อาจารย์
รักแร้เลยเหรอ
เนี่ยนะ
มึงกลางปีกเลยนอนกลางปีกเลยนอนนะ
จะรัก
นอน
ข้าง
โอ้ย
ต่อมน้ำเหลือง
เหลืองเหรอโอ้กูก็หลังกูก็ แข็งกูก็ปวดทั้งตัวเหมือนกันเนี่ยไม่ใช่หรอก
แขนไม่ขึ้นอาจารย์
กูขาตึงหมดขับรถไปกลับยาวเลย
นิ้วคัน
นอนก่อนนอนก่อน จับอ้าไว้ อ้าแขนไว้เลย เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเอามาใกล้ๆกูเจาะหัวทิ้งมา ดูแบบนี้มา หาให้
จ้างก็หาไม่เจอ
นี่ไอสัตว์เอ้ยมาแล้วจับนอนเอาเทียนมา นอนเทียนมามึงแหมจ้างหาเพื่อนลากไป นู่นเดี๋ยวกูจะใช้เทียนแล้วไอสัตว์นี่จ้างหาไม่เจอมึงนี่แสบจริงๆอีเวนตันไร เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยว
กูจะเอาชีวิตมันน่ะ
เอาเฮียอะไรอีเวน แม่
มันทั้งตัวเลยเนี่ย
จะแดกทั้งตัวเลยเหรอ มึงฟังเพลงไว้มากไปหรือเปล่าอีสัตว์จะแดกเธอทั้งตัวไม่เหลือให้ใครเนี่ย เฮีย มา
ชนะมันเท่านั้น
เอ้ยเอาเปิดจักรแล้มา นี่พี่เด็ดก่อนคนละข้างมึงแล้วกูไม่ได้โดนจักรแล้หรอกมึง แหมมันแน่นอนจริงเลย อันนี้ไฟจริงนะเขาไม่ใช่ไฟเย็นนี่เฮีย อย่าลอกเลียนแบบดำปิดดำปีเลย เนี่ยมันสุดยอดจริงๆไอ้คนนี้ มันแน่นอน มันจะเอาให้ตายจริงๆ
สมกับกูที่เสียเงินไปเยอะต้องเอามันตาย
โอ้โหเสียเงินไปเยอะด้วยอีสัตว์นี่เอาเปิดนี่เค เกียดข้ามเปิดจักรแล้วมันจะเด็ดเนี่ย เอาโจ เอาโจมือมึงไอ้เหี้ย มึงเล็งไม่ดีนะมือมึง เป็นไง ลองเป๊ะ อีเวน ได้ยัง ได้ยัง โอ้ไอ้เหี้ย ยัดเป็ดเทียนนะไอ้เหี้ยไม่ใช่น้ำเย็น
นิ้วมันก็เน่าเห็นไหมนะ
เห็นแล้ว ขอคำหน่อยขอคำ
ก็พักแผน
ว่าไงจ๊ะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวด้วยโอ้โหอีหาซาดิสมึงเนี่ย ซาดิสจัด
มันเจ็บแต่กูไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงเหรอ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บโอ้โหอีหอกหักอันนี้มือวันนี้โอ้โห ไม่อยากจะลุกเลยวันนี้รู้สึก โอ้โห
ปวดหลังมือปวดอาจารย์ จะทรมานมัน
ทรมานเลยเหรอ
นี่บารมีสูงนะจะทรมานมัน มันบารมีสูงจะคนช่วยมันแต่ทรมานมัน
ทรมานมันเลยเหรอ
มันจะหายไหม
หายดิ มีอยู่สองอย่างคือหายก็หายไปจากโลก อีสัตว์ เอาอยากแล้วนี่ เปิดนี่ เปิดเลย โอเคจะร้อนไม่เคเว้ย ใจเย็นไม่เคเว้ย
หนีมันคนเดียวเก่งกว่ากูดิ ชนะสยบกูหมด
ได้ไปเถอะ
มันไม่สยบกูผมต้องเอาให้ตาย
ตายขนาดนั้นเหรอ อีเวน ขนาดนั้นเลย
เก่งมาจากไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมันเก่ง
พลิกหลังพลิกหลังพลิกเลยพลิกหลัง พลิกแบบนี้เปิดหลังเลยอีสัตว์บางทีแม่งนอนทับอยู่ข้างหลังเลยไอ้สัตว์ใกล้เกลือกินดา อีเวนห้องซ่อนตัวพวกเฮียนี่แม่งหาที่อยู่กัน ทีแม่งไอ้เฮียหลบนอนอยู่เนี่ย
ไม่มีอาจารย์หรอ ไม่มี
อ่ะพลิกมา ไอ้เฮียเฮ้ยพลิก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 กูระเบื่อจริงโทรศัพท์ใครวะเนี่ย
โทรศัพท์ใครครับ กระเป๋าออกนอก กระเป๋าออกนอกเลยครับ ใช่เหรอ
ห้องนู้น
กินมีเส้นเลือดมันแล้วเข้าเส้นเลือดมันแล้ว
เหรอ
ออกยาก ไม่เหลือ ขามือ กูว่ามันตั้งแต่แกงเผามันเลยดีกว่าไหม
ก็ว่าจะปิ้งย่างอะไรเงี้ย
ปิ้งย่างมันเลย มันไงมันก็ไม่หายบอกมาแล้วไง
ได้
มันไม่หาย
มึงโรคจิตจริงแบงค์เลยหามัน พลิกคว่ำมา พลิกมือคว่ำ
เดี๋ยวออกกลัวเข้าอีก ออกไปกลัวเข้าอีก
อีสัตว์นี้ออกไปทั่วเลย เลื่อยเปื่อยนะ
ตายไปข้างนึง
ขนาดนั้นเลยเอาหัวเข่าเอามา
ตายไปข้างนึง
โอ้ยสัตว์จะถกยังไงไหมไอ้เหี้ย
ตายไปข้างนึง
ได้ โอ้ยไม่ได้ ถกครับ โจคนละข้างไหมโจไว้ เอาจนกว่าจะไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยจนกว่ามันจะไปไอ้สัตว์ โอ้ย ไม่ค่อยมันเท่าไหร่เลยมึงไอ้เหี้ยไม่เหมือนแรกๆมันกว่า
ยังไม่มาค่ะอาจารย์
ไม่มาอีกเหรอ
มันไม่มา
อยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ตรง ข้อมือข้อ ศอกฝ่ามือเนี่ย
เอาฝ่ามือข้างไหนอยู่เยอะสุด ข้างนี้
ฝ่ามือ
ไอสัตว์รอดจนจะพองนี่ไอ้เหี้ยไม่พองหรอก
เข้าเส้นเลือดกันแขนปวดเลย
พลิกมาเนี่ย หาจุดโยน ว่าไง ว่าไง อีผี
กูบอกกูไม่เจ็บไงมันเจ็บ
โอ้ยอีสัตว์มึงจะซาดิสไปถึงไหน
กูไม่เจ็บไง ยังเจ็บกูนะ
มึงจะสลิดไปถึงไหนฮะ ไอ้ผี
กูไม่เจ็บไงถ้ากูไม่เจ็บไงแล้วมันเจ็บแต่กูไม่เจ็บ
มึงนี่มันเจ็บตลอดไอ้เวรอะไร
กูไม่เจ็บไง กูไปไปมามา
มึงไปมามึงไปแล้วล่ะไอ้สัตว์มึงไม่ต้องมาไอ้เหี้ย ไปเลยได้ไหม
กูทรมานมัน ทรมานมัน
ทรมานเลยใช่ไหม
ไปจานต้นคอเลยเป็นเม็ดต้นคอ
โอ้ยเหี้ยกูมึงกับผีนี่มันแทบจะเป็นตัวเดียวแล้วเนี่ยเอามา กูละงงกับมึงแล้วเกินเอาพุงจุดมาเลยโอ้เต็มเลยเอามาคอนะเอาบอกจุดเลยเอากู ลงมานั่งโอ้โหมึงนี่มูหลายที่แล้วเกินเนี่ย ไอ้นี่มึงสักคุมาเรื่องไงเนี่ย คุตะไลไฟพะเนียงแล้วไอ้ โอ้ยแดงหมดเลย สดจริง กระดิ่งเหมียว สาม
บอกแล้วกูไม่เจ็บแต่มันเจ็บกูไม่เจ็บไง
มึงไปก่อนแล้วกันอย่างนั้นนะ ไป วันนี้มึงไปก่อนมึงไม่เจ็บเรื่องมึงอะ ว่าไงจ๊ะ
กูไม่เจ็บแต่มันเจ็บ กูรออยู่ข้างๆมึงไม่เห็นเลย กูรออยู่ข้างๆมึงไม่เห็นเลย
น่ะ
พอแล้วจ้ะ
เอาพอแล้วเหรอเอาอีเหี้ยเอ้ยเอาโอเคมา เวรแท้เอาเดี๋ยวกูพักก่อนแป๊บนึงไปเดินดูไอ้นี่ก่อนไกล โอ้โหเหี้ยเมื่อยหลังมันเดี๋ยวก่อนดีก่อนแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวเดินสายก่อน ลุกได้แล้วเหรอเนี่ยไอ้
เจ๊เป็นไงมั่ง เจ๊ เจ๊เป็นไงมั่งนิ่งมากเลยอะ
เออไม่น่ารอดอะไรมาอย่าไปซีเรียสอย่าไปผูกความแค้นเดี๋ยวกัน
อาจารย์ส่งมาอีกรอบเลย
พอก่อนใจเย็นพักผ่อน เดี๋ยวว่ากัน โอ้ย ผีก็ผีคนก็คน เนี่ยแบบ
จะไปถือศีลที่วัดได้ไหมอาจารย์
เดิน ก็แล้วแต่จะไปก็ไปเลย
30 วันนะได้นะ
ได้หมดแหละ
คุ้มครอง
ไปคุ้มครองเอาเถอะไปเถอะตามสไตล์เจ้าเลย
ไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะเนี่ยเงินทองไม่ได้ไปโกงไม่เลยมันพูดนิดเดียวสองคำนั่นมันบอกมีครอบครัวแล้วไม่ยุ่งกับมึงแล้วมี
เอา 22
ไม่ได้งานเลยมันก็เลยเครียดแค้นอะไรขนาดนี้ไม่ได้ทำอะไรมันเลย ลูกชายกับแม่ไร้สาระทะเลาะกันลูกชายก็ โดนเมียกระทำ ตรงข้ามกับแม่ เราต้องมีเซนส์รู้อยู่แล้ว
เอา พี่เจมมา
พูดถึงแค่3ค่ะบอกมีครอบครัวอย่ามายุ่งผู้หญิงรอบเอวมันอยู่ นะบูพี่พูด ที่ทำงานอ่ะ เดินผ่านแค่นั้นเองบอกไม่ต้องมายุ่งรู้ว่ามันมีของไง ไม่ต้องยุ่งก็ไม่ยุ่งกับมันไม่ยุ่งมันรู้ว่าเราไม่ยุ่งกับมัน แค่นั้นเองตั้งแต่ปี31 32อ่ะ ลูกยังเล็กอยู่เลยอะจะไปยุ่งมันมีผู้หญิงรอบเอวอยากได้ใครมันเอาหมดอะประวัติมัน แล้วจะไปยุ่งกับมันทำไมทำไมถึงช่างคิดช่างแค้นขนาดนี้
เอามาไม่เป็นไร
ไม่จบไม่สิ้น ไม่ได้หลอกไม่ได้ต้ม
แบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะไก่ เดี๋ยวคนนี้พักแป๊บ โอเคเดี๋ยวพักแชปแป๊บนึง อ่ะแบมือ นะเอามา เอาเถอะเดี๋ยวก็ดีขึ้นอย่าคิดมาก ชีวิตคนเราเราต้องสู้รู้ป่ะเดี๋ยวรอผมเปิดเอาศูนย์จำศีลเนี่ยมันจะหายกันเพียบเลยรู้ไหม
30 ปีแล้วครึ่ง จะได้มาช่วยอาจารย์
ย่าช่วยมาเอาตัดแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปกินข้าวก่อนพวกเราเดี๋ยวมาแป๊บเดียว